หนีผัวมาขาย อ๋อ ก็เลยเกิดขึ้น <laughs> โรตีหนีผัวนั่นเองนะคะ ที่มานะคะ
นี่เป็นยูทูบเบอร์จากจีน เออ ไม่ใช่
ใช่ ใช่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ ฮะ จบแล้วเหรอ เริ่มจบรอบแล้วเหรอคะ
เขาให้มาถ่ายรูปตรงซุ้มนี่บ้างอะไร
อ๋อ
น่าจะมีโรตีหนีผัว
โรตีหนีผัว
ไปดูสิ ไปดูได้
เหรอคะ กินแล้วหนีผัว
เหรอ
กินอะไรนะ
ห้ามจู้นะ
หนีผัวใช่ไหม
ไป
โรตีหนีผัว
หนีผัว อันนี้หนีผัวมา
ใช่เลย ไม่กินก็หนีมาแล้ว ไปดูนะคะ เดี๋ยว
พี่เอ็มชี้นำมากอะ
พี่ๆ หรือว่าทีมงานนะคะ ก็จะพาไปกินโรตีหนีผัวนะคะ <laughs> ไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงนะคะ มีข้าวปุ๊กจี่ไหมคะ
ข้าวปุ๊กจี่ไม่มีค่ะ
มีไหม เคยมากินนะ ไม่มีเหรอคะ
ใช่
อ๋อ วันนี้ไม่มีใช่ไหมคะ ถนนคนเดิน มีไหม มีเหรอคะ
พรุ่งนี้จะเยอะเนาะ
อ๋อ พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้เสาร์มี อ๋อ อันนี้หรือเปล่า นี่ไงโรตีหนีผัวจริงด้วย
หนีผัวเลย
หนีผัวเลย ไม่กินก็หนีมาแล้ว มีหนีลูกด้วย ขอโทษค่ะ เราไปดูนะคะ
มากี่คน
คนละอัน คนละอัน เอาเลย
ไปดูนะคะ
เอาแตกคาปากเนี่ย
อะไรอร่อย แตกคาปาก โอ้ แตกคาปาก ลอง ลองนะคะ ต้องลอง
เอานมข้นลาวาเนี่ยครับ 15 อันได้ไหมฮะ
นี่ แตกคาปาก
นี่
เหรอ
นี่โรตีหนีผัว แต่พี่
นี่ไปเดินได้เลย เดี๋ยวซื้อไว้ให้ จะไปเดินก่อนเลย สั่งไว้ละ ฮะ
แทนที่จะมากินนะคะ
มันมีที่แอลเลย
น่าทานนะ
แม่ค้าสวย
อุ้ย เนี่ย
ใช่ แม่ค้าสวย
เยอะเลย
<laughs> โอ้ นี่นะคะร้าน
เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่มาเชียงรายนะคะ ก็อย่าลืมมาแวะทานโรตีหนีผัวที่ถนนคนเดินไนท์พลาซ่าเชียงรายนั่นเองนะคะ นี่ลองมาชิมกันดูนะคะ
หนีผัวมานี่แหละค่ะ
หนีผัวมาขาย
หนีผัวมาขาย อ๋อ ก็เลยเกิดขึ้น <laughs> โรตีหนีผัวนั่นเองนะคะ ที่มานะคะ
นี่เป็นยูทูบเบอร์จากจีน โอ้ ไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่จากจีน จากเชียงตุง
ประเทศอะไรอ่ะ
ประเทศพม่า
เหรอ ไม่ใช่จีนเหรอ
<laughs> ไม่รู้จริงเหรอ
ใส่หน้าจะคล้ายจีน
เนี่ยค่ะ ถ้า
ใช่
คนเชียงตุงมานะ มาร้านนี้ได้เนาะ
อ๋อ ค่ะ ใช่ ใช่
ตอนนี้ที่เราสั่งก็คือ
ถ้าพี่น้องเชียงตุงนะคะ อยู่ทางเชียงตุงหรือว่ามาเที่ยวเชียงรายนะคะ มาชิมได้นะคะ นี่โรตีหนีผัวนะคะ อ๋อ ลวกปากเลย <laughs> นี่เห็นไหมเมนูนะคะ เขาแนะนำเมนูนี้นะคะ แตกคาปากนะคะ
แล้วกัด
ไม่ใช่ ถ้าม้วนเป็นกัดจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ จะเป็นของโบราณ 5 บาทเหมือนกัน เปลี่ยนไหมล่ะ
ก็ได้ อยากให้ถือคนละอันไปเลย
ได้
โอเคครับ
แล้วอันนี้ก็เป็นอันนี้ไปเลย
ไม่เป็นไร อันนี้เอาไป เออ ได้ ได้ ครับ
อันนี้มันยังไง ไม่แตกใช่ไหม
ยัง
อ๋อ อันนี้
ให้ถือคนละ
อ๋อ
โอเคครับ
ค่ะ
ยื่นได้เลยหรือว่าม้วนไว้ก่อน ม้วนไว้ก่อน
ครับผม
ให้ไปเลย
ให้ไปเลย ให้ไปเลย
ของอันนี้ปิดเลยลูก แล้วก็ใส่ถุง
ขายดีมากเลยนะคะ ลูกค้าต่อแถว คิวยาวเลย <laughs> อร่อย อร่อย ใช่ เรามาเยอะเนาะ ทั้งทีมงานเลย
แถมหนึ่งอันนะคะ เป็น
โอ้
หัว
แต่ละชื่อนะคะ
แล้วเจอกัน
โอ้โห เผลอแล้วเจอกัน
คบซ้อน ซ่อนกิ๊ก
เออ
นี่หนีผัว หนีผัว
หนีผัวนวลเมียกิ๊ก <laughs> แต่ละเมนูนะคะ ชื่อแบบ โอ้โหๆ
ผัวฝรั่งข้าง
ผัวฝรั่งนี่แบบว่าใส่กล้วยใส่อะไร <laughs> หนีเมียมาเสียตัว
นี่ดูน้องม้วนเองอะ เก่งมาก
ไหน โอ้
เออ ถ่ายน้องด้วย
โอ้ เก่งมากเลย ช่วยพ่อแม่ขายของนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยค่ะ เอ๊ะ ตัวเล็กแค่นี้ก็ทำเป็นแล้วนะคะ
ฝั่งเดียว แล้วก็ฉีกให้พี่เลย ฉีกเป็นไหม
โอ้ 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 เอาบัวฟอง อ้าปาก ร้อนๆ เลยนะ อ้าปาก แตกคาปากใช่ไหมอันนี้
ระวังร้อนนะครับ ทิชชู่ซับข้างล่าง
ระวังร้อน
ที่นู่นมีไหม
มีค่ะ แต่ว่ามันไม่มีแบบนี้ค่ะ ไม่มีตัวเลือกเยอะ
อ๋อ ไม่มีตัวเลือกเยอะ
ใช่ ใช่ ไม่มีหนีผัว <laughs> มีแต่หนีเมียมา <laughs> ส่วนมากเป็นผู้ชายขายอะนะ อร่อยไหม แตกไหมคะ
ยังไม่แตก
โอ้โห คิดว่าแตกในปากแล้ว โอ้
เริ่มแตกแล้ว
เริ่มแตกแล้วใช่ไหม เยิ้มเยิ้มไหม ไหนอะ ไม่เห็นแตกสักที
น้อย
ไม่ต้องฉีกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆ ฉีกเอง
อร่อยนะ ร้อนๆ ด้วยนะ อ้าว ฉีกก่อนใช่ไหม คิดว่ากินแบบนี้ เมื่อกี้น้องเขาม้วนแบบนี้อะ กินได้เลยไง
โอเค ใส่เลยค่ะ
ร้อนมากเลยอ่ะ เขาพองแตกหรือยัง
แตกแล้ว แตกข้างล่าง
แตกข้างล่างเหรอ
แตกข้างล่าง
ร้อนนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ โรตีหนีผัว
ผัวมากินแล้ว
ใช่ค่ะ
เขาหนีผัวมาขาย แต่ว่าเราหนีผัวมากิน
ใช่ค่ะ
คนนี้
อร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อยค่ะ
แป้งเหมือนแบบอะไร แป้งเหนียวมากเลยอ่ะ
ใช้ได้นะคะ คือเขาหนีผัวมาขายโรตี <laughs> แต่เราหนีผัวมากินโรตี
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
อุตส่าห์หนีผัวมากินอ่ะ
หนีผัวมา ยังไม่เห็นแตกสักทีเลยอ่ะ
มันไม่แตกแตกข้างล่าง
แตกไหม เขามาแตกข้างล่างเหรอ
มันบอกว่าแตกคาปากอะ
ใช่ไหม พี่ว่ามันไม่แตกแล้วนะ มันใส่นมแล้วก็ราดๆ อ่ะ แตกน่าจะเป็นอันนั้นหรือเปล่า ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่แบบแตกคาปากใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ
โรตีธรรมดา แตกคาปากอยู่ที่มิ้นท์ เดี๋ยวลองไปชิมที่มิ้นท์ดู
อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้บอกแล้วว่ามันไม่ เขาไม่เห็นแตกสักทีไง
ใช่ ธรรมดา
เอาไปกินไปกินไป ว่ามันไม่แตกสักที ถ้าอยากกินแตกก็เนี่ยมีที่คุณมิ้นท์นะคะ ดูนะคะ คนแบบว่าโหเข้ามาเรื่อยๆ นะคะ ลูกค้านะคะ เข้ามาแบบโอ้ ทำไม่หยุดเลยนะคะ พี่น้องที่อยู่เชียงตุงหรือว่าได้เห็นคลิปนี้นะคะ มาเชียงใหม่นะคะ อย่าลืมมากินโรตีหนีผัว โอ้ เชียงราย พูดผิดอีกแล้ว <laughs> เชียงใหม่เดียว ติดปากนะคะ เชียงรายนะคะ ก็อย่าลืมมากินโรตีหนีผัวนะคะ คือมีหลายเมนูให้เลือกมากๆ เลยนะคะ นี่ก็จะอยู่ที่ตลาดไนท์พลาซ่านะคะ นี่ ที่จริงอ่ะเขามีข้าวปุกขายนะ แต่ว่ามันยังไม่ถึงขิงมันหรือเปล่าเนาะ ขิงมันต้องเป็นหน้าหนาวนะคะ ข้าวปุกงาดำอะไรแบบเนี้ย มันก็อร่อยนะคะ คลิปนี้นะคะ สาวใหม่กับน้องบัวฟองนะคะ ก็ไปเดินถนนคนเดินไนท์พลาซ่านะคะ เพื่อไปกินโรตีหนีผัว <laughs> เพื่อไปกินจริงๆนะคะ ว่าอร่อยไหมอะไรแบบนี้นะคะ นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ สาวใหม่กับน้องบัวฟองก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สาวใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าจะไปไหนต่อยังไงก็รอติดตามชมนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย